สวัสดีจ้า วันนี้ก็สิพามากินยำ ยำรวมมิตรผลไม้นี่จ้ะ ก็จะมีอันใส่อันมะละกอ แต่ว่าเขาใส่แบบเฮิมๆเลยจ้ะ จ้ะ บ่แม่นเอาแบบสุกแฮงเลย นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิ้ล อันนี้ก็แตงกวา สาลี่ ก็คือว่าแล้วแต่เฮามัก เฮาสิเอาผลไม้แบบใด อันนี้เราก็เอามายำ อันนี้เป็นยำได้จ้ะ ตำก็ตำได้ เมื่อวานตำกินแล้วเนาะจ้ะ วันนี้ก็จะมากินยำ ยำผลไม้ นี่ก็หมู อันนี้เป็นแครอท แครอทเกี่ยวกับไอ้สาลี่ อันนี้บ่ใส่น้ำตาลเลยจ้ะ ยำนี้ไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่าความหวานก็คือได้จากมะละกอ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเลยจ้ะ แซ่บ แล้วมีประโยชน์นำ เขามีแต่ผลไม้ แล้วเราสิเลือกเอาว่าเราจะเอาผลไม้หยังเนาะ มันเป็นหมู เผ็ด เผ็ดแฮงจ้ะ ใส่ไหมจ้ะ เผ็ดเปรี้ยว กินจั่งใดก็บ่อ้วนหรอกจ้ะ มันเป็นแต่ผลไม้ ยิ่งเป็นแอปเปิ้ลเขียวน่ะ รสชาตินะมันเปรี้ยว ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะเอาเมนูดีๆ มาฝากอีก สวัสดีจ้า